โอ้เห็นปลาช่อน ตัว ใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับโอ้ดู เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ตรงนั้นนะครับ ปลาช่อนนะครับ เห็นเห็นตัวเขาไหมครับ ปลาช่อนนะครับ ตัวใหญ่เลย อยู่ในโพรงนะครับ ในโพรงนั่นนะครับ แต่ไม่เอาเขาแล้ว แค่สังเกต โอ้ ใบบัว เจ้าปีชา เป็นที่ซ่อนของอาหาร เรา มัจฉา ได้บุญหน้านี่ เห็นไหมครับปลาช่อนครับ เห็นไหมครับปลาช่อน เห็นไหมครับ ตรงนั้นเองนะครับ โผล่โผล่อยู่ตรงโพรง มานั้นละมานั้น มานั้นแล้วเห็นไหมครับเห็นไหมครับโอ้ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ปลาช่อนนะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ ว่ายมา ว่ายมาที่ บัวแล้วนะครับ ว่ายมาที่บัวแล้วนะครับ เข้ามาซ่อนที่บัว ที่ใบบัวแล้วนะครับ ใบบัวเจ้าปิชา ก็มีประโยชน์นะนี่ เป็นที่ซ่อนอาหารของ เหล่าปูปลา